ปรับ โอเค
ตอนนี้กำลังแต่งไฟเพิ่มอีกนะคะ เนื่องจากว่าหลอดไฟชำรุด
ต่อเลยบ่
ต่อ เดี๋ยวลอง
ตอนนี้กำลังเตรียมไฟเพิ่มไฟอีกนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมสถานที่กันนะคะ
ตั้งไว้นี่ก่อน
เอามาสองตัวนะลูก ขึ้นเลยขึ้นเลย ตอนนี้กำลังเช็คไฟลอยฟ้านะคะ
ปีนั้นนะคือน้องเขา
ตอนนี้นะคะ
มันอีน้อยๆหยิบขึ้นไปน้ำเขา
ป้อมป้อมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งป้อม
นั่นนั่นนั่นไปแล้ว
อยู่ตรงนี้ ให้หน่อย ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตอนนี้กำลังปรับแต่งสวนแต่งไฟ
สีขาวเลย
แต่ว่าจังเดียวเขาในเมืองยังไปซื้อซุ่มนี่มาใส่
สนามนะคะ
นอกจากว่าเราอยากได้แนวมาอีกมาก็ต้องต่อนะ
ตอนนี้กำลังซ่อมไฟ ลอยฟ้านะคะ
มีงัว
ถึงอยู่มัน อันบนนั่นเอา เป็นเขาออกเป็น
ตอนนี้ก็กำลังจัด
มาทางนี้
แต่งเวที
เดี๋ยวออกมา
จัดแต่งเครื่องดนตรีนะคะ ตอนนี้
สิเอามา ต้องเบิ่งเสียงนำได้ออกฮ้อนวะ
ยับเข้าไป เอาตู้น้อยเข้าไปนี่ เดี๋ยว เอาตู้น้อยมาทีนะใหญ่มาทีนะ
ตอนนี้กำลัง
มันยาวแห้ง ต้องเฮ็ดซ้ายมันสั่นเข้าไป
เคลียร์พื้นที่กำลังแต่งเวทีนะคะ
โหตัดทำไม
ตัดไม่ได้